สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีตกปลาของเกมใน Facebook นะคะ ก่อนอื่นเราก็กดไปตรงนี้นะคะ ตรงประตูค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เลือกของเขาจะเอาอันไหน กดที่ตัวของตัวสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ถ้าน้ำมันเป็นอย่างนี้ก็กดดึงกดค้างไว้ที่ตัวนะคะ ถ้ามันเริ่มสีแดงก็ปล่อยก่อนอ่ะ ถ้าไม่ยอมปล่อยมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องตบใหม่อีกรอบนึง
มีแต่พ่อแต่แม่ไม่มี
ทำอย่างนี้ค่ะ
อยู่กับใครนะคะ อร่อยจริงๆเลย
เวลาเชือกมันแดงนะคะ ก็ปล่อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดึงใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออสักดอก
นี่ค่ะก็จะได้ของมานะคะ โอเคค่ะก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณจ้ะ